ข้าขอ ชนกคุณ ชนะนีเป็นเขามูล ผู้ก่อนุกูลพูน พดุงจวบเจริญวัย ฟูงฝักทนุถนอม บ่บำรานิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนรักคนทุกข์สนถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เรียกนัก ชนกคุณ ชนะนีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทน จะสนองคุณานัน แท้บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
โชคดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ